อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มา ประมาณประมาณหกโมงครึ่งที่ไทยใช่ไหมนะคะ ตอนนี้ที่อเมริกาประมาณ ห้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้มาไลฟ์วันศุกร์ก็ไม่ได้มาไลฟ์ช่วงนี้ยุ่ง <laughs> ยุ่งมาก ยุ่งกับการลง print on demand นะคะ ก็เป็นธุรกิจใหม่ที่พิมพ์ทำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วง High Season ของการจับจ่ายใช้สอยในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าใกล้คริสต์มาสนะคะ ก็อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่ง เขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ แอดไลน์ดีพิมพ์จ้าสี่สิบเอ็ดมาได้ วันนี้พิมพ์อยากจะมาพูดคุยประเด็นที่น่า สนใจนะคะ อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง เขาบอกว่าเขามีพอดีมีโอกาสได้เข้าไปอ่าน คอนเทนต์ในหลายกลุ่มนะคะ ในหลายกลุ่ม แล้วทีนี้ก็เห็นมีโพสต์หนึ่งน่าสนใจ เขาบอกว่าเขาเจอฝรั่งเทเหตุผลเพราะว่าเขาคุยกับฝรั่งหลายๆคน คือในไอเดียของพิมพ์นะ หากใครที่ฟังคลิปทุกๆครั้งพิมพ์จะบอกนะคะว่าอย่าไปโฟกัสกับฝรั่งแค่คนเดียว เพราะคุณนั้นไม่มีทางที่จะรู้ว่าชีวิตนี้ชาตินี้คุณจะมีโอกาสได้เจอไหม เพราะอย่างล่าสุดที่มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์นะว่าคบแล้วก็คุยกับฝรั่งมาตั้งห้าปี ฝรั่งไม่เคยคิดที่จะมาหาเลย ไม่เคยคิดที่จะมานะคะกรณีจะทำไงทำใจหรือว่า move on หรือว่าอะไรต่างๆเคสกรณีศึกษานี้นะพิมจะเล่าให้ฟังว่าเขาถูกเทเพราะอะไร ก็คือเขาคุยกับฝรั่งในหลายคน แล้วเขานั้นก็คือจะรับฝรั่งเข้ามาทาง Facebook ซึ่งพิมจะพูดและพูดตลอดนะว่าไม่ให้รับฝรั่งเข้ามาทาง Facebook เพราะว่าหนึ่งหลักคุณไม่รู้จักตัวตนของฝรั่ง สองเมื่อเข้ามาแล้วคุณไม่สามารถที่จะ control ฝรั่งได้ไม่ให้ที่จะให้เข้าไปนั้นแอดเพื่อนแอดวุ้นของคุณ แล้วก็บางครั้งนะ เวลาที่เราลงรูปลงอะไรไปฝรั่งก็สามารถที่จะเข้ามากด แล้วก็คือคนอื่นก็จะเห็นนะว่าใครกดไลค์บ้างนะคะ ก็คือ คือแน่นอนนะคะ ก็คือเหมือนเราขาดความเป็นส่วนตัว เมื่อเขารับคนหนึ่งเข้ามานะคะ ก็มีพอมันก็มีคนที่สองคนที่สาม แล้วก็คือเขาก็คนนี้เขาก็เอารูปของรูปฝรั่งนะคะ ก็คือลงในไทม์ไลน์ไลน์นะคะแล้วก็ลงเหมือน คล้ายๆกับว่าคล้ายๆเปิดตัวนะ คือคนเรานะโดยปกติแล้ว หากไม่ใช่แฟนกัน หรือไม่ใช่คนที่ซีเรียสหรือว่าจริงจังใน relationship นะ เราจะไม่เอารูปฝรั่งมาโพสต์นะคะ เหมือนบางคนที่ไปเดท เหมือนพิมพ์เคยเล่านานแล้วนะ เคสนานแล้วที่บอกว่าผู้หญิงไปเดทคุยกับฝรั่งสามคนแล้วทุกคนเข้ามาใน Facebook หมด แล้ววันหนึ่งที่เขานั้นไปเดทกับฝรั่งอีกคน แล้วฝรั่งก็แท็กแท็กขึ้นมาโดยที่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้บล็อกแท็ก นะคะ ไม่ได้บล็อกก็คือใครแท็กขึ้นมาก็จะขึ้นหน้าเฟซนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็แท็กขึ้นมาแล้วผู้ชายในหลายคนที่อยู่ในนั้นเขาเห็น ผู้ชายก็เทหมด ดังนั้นพิมพ์จะบอกคุณเป็นไอเดียนะว่า คุณ สมควรที่จะมีเรียกว่าอะไรนะ ต้องรู้จักที่จะอยู่อะ อยู่เป็นน่ะใช้คำนี้นะคะว่าอยู่เป็น ว่าเวลาที่เราคุยกับผู้ชายในหลายคน เราไม่สมควรที่จะมาเปิดเผยตัวตนผู้ชายโดยการเอารูปผู้ชายมาโพสต์นู่นนี่นั่นหน้า Facebook ของคุณ เพราะตราบใดที่ความสัมพันธ์ไม่จริงจังถึงขนาดที่จะมั่นหมายหรือว่าแต่งงานนี่พิมพ์ไม่เห็นด้วยนะที่จะเอารูปฝรั่งมาโพสต์ลงหน้า Facebook มาลงหน้าไทม์ไลน์มาลงข้อมูลของเขาหรือว่าลงข้อมูลของเราคือพิมพ์ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เลิกกันมาหรือว่าอะไรต่างๆก็คือมันแย่ มันแย่การที่เราจะโพสต์ตรงนี้ก็คือเหมือนกับ status มันต้องชัดแล้วนะคะมันต้องชัดแล้วว่าเนี่ยคนนี้เป็นแฟนเราจริงจังเราเลือกคนนี้มีความสัมพันธ์มี relationship กันกับคนนี้แน่นอนนะคะคนอื่นก็คืออ่าไม่ไม่ยุ่งแล้วนะคะเราถึงจะโพสต์แต่หากกรณีที่คุณนั้นยังไม่ชัวร์ คุณไม่สมควรที่จะโพสต์ด้วยประการไฉนเลยนะคะไม่ว่าจะไทม์ไลน์ทาง WhatsApp หรือว่าทางไลน์ใน ไทม์ไลน์ในไลน์หรือว่าใน Facebook ใน Facebook นี่พิมพ์พูดและพูดตลอดนะคะว่าอย่ารับผู้ชายเข้ามาเลยนะคะ อย่ารับเข้ามาเลยหากคุณนะไม่รู้จักผู้ชายดีพอแล้วเขาไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แฟนของคุณหรือว่าอะไรอย่ารับเข้ามาเพราะเมื่อคุณรับเข้ามาแล้ว มันจะเป็นปัญหานะคะมันเป็นปัญหาบางคนไป add คนนู้นคนนี้นะคะเหมือนอย่างสแกมเมอร์พวกนี้ ดังนั้นฝากให้คิดนะคะว่าเราไม่ผิดที่เราจะคุยในหลายคนแต่เราผิดที่เราจะเปิดตัวคนหนึ่งนะคะเราเปิดตัวโดยที่เรานั้นยังไม่รู้จักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแต่เราตัดสินใจที่จะเปิดตัวมันไม่ใช่แล้ว นะคะมันไม่ใช่แล้วดังนั้นฝากให้คิดนะในหลายคนจะชอบมาถามว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมฉันจะรับฝรั่งเข้า Facebook ส่วนตัวฉันไม่ได้นะคะก็อย่างที่เหตุผลที่พูดไปแล้วก็มีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่พิมพ์จะพูดในเรื่องของการจดทะเบียนสมรส ว่าคุณนั้นสมควรที่จะจดกี่ครั้งเพราะว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าหากไปอยู่ที่ต่างประเทศคุณก็จำเป็นที่ต้องจดทะเบียนสมรสสองครั้งก็คือจดที่ประเทศไทยหนึ่งครั้งแล้วก็ไปจดที่ต่างประเทศ คือโดยหลักตามกฎหมายสากลทั่วไปนะนะคะการจดทะเบียนสมรสนะคุณจะจดแค่ครั้งเดียวการจดครั้งที่สองก็คือเป็นโมฆะในกรณีที่เราจดทะเบียนสมรสที่ไทย แล้วคุณทำวีซ่าแต่งงานเข้าต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นพิมพ์นะ พิมพ์ทำวีซ่าแต่งงานพิมพ์จดทะเบียนสมรสที่ไทย แล้วพิมพ์ก็ยื่นวีซ่าแต่งงานเข้าอเมริกาตอนที่ยื่นวีซ่าแต่งงานนั้นนะคะ เอกสารการจดทะเบียนสมรสทุกอย่างมันก็เราก็ส่งให้กับหน่วยงานของรัฐทางอเมริกาเขาก็ลงบันทึกลงข้อมูลทั้งหมดถามว่าเวลาที่พิมพ์เข้ามาอยู่ที่อเมริกาพิมพ์จำเป็นที่ต้องไปจดทะเบียนสมรสอีกไหมไม่จำเป็นนะคะเพราะสถานะที่นี่ก็คือเป็นสถานะสมรสนะคะเป็นสถานะสมรสเพราะว่าเอกสาร ทุกอย่างที่เรายื่นส่งให้กับหน่วยงานของรัฐของเขานะคะเขาก็ลงบันทึกข้อมูลทุกอย่าง กรณีที่คุณจดมาด้วยวีซ่าคู่หมั้น สถานะที่ไทยของคุณเป็นโสด คุณมาจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศนะคะ คุณมาจดทะเบียนสมรสที่อเมริกา สถานะที่ที่ไทยของคุณเป็นโสด คุณอยากให้สถานะที่ไทยคุณเป็นโสดเออแต่งงานเหมือนที่อเมริกา คุณจำเป็นต้องไปจดทะเบียนซ้ำไหม ไม่จำเป็น คุณเอาเอกสารการจดทะเบียนสมรสที่อเมริกาไปแปล แล้วก็ไปยื่นรับรองที่สถานที่สถานทูตแล้วก็ไปที่อำเภอ เขาก็ลงบันทึกเรียบร้อย สถานะของคุณก็เป็นสมรสทั้งสองที่ มันไม่จำเป็นที่จำเป็นต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนที่จะ จดทะเบียนสมรสที่ไทยด้วย ไปจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศด้วย ไม่ใช่ บางคนเขาบอกว่าสิทธิ์มันก็ไม่ได้ สิทธิ์มันจะได้อ่ามันจะไม่ได้ได้ยังไง เมื่อเอกสารเราส่งทุกอย่างเข้าระบบของเขาหมด เขาก็รู้ว่าคนนี้สมรส สถานภาพสมรส เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียให้กับแนหลายคนว่าเฮ้ยทำไมเราจำเป็นที่ต้องจดทะเบียนสมรสแค่ครั้งเดียวนะคะ เราทำไมต้องไปจดสองสามครั้งด้วยนะคะ ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปจด เพราะบางที่ หากกรณีที่คุณจดทะเบียนสมรสที่ไทย แล้วคุณไปจดที่นอกที่ต่างประเทศที่ไทยเขาจะให้คุณเอาใบรับรองโสดไป ไปขอใบรับรองโสดที่สถานทูตหรือว่าพวกนี้สถานภาพของคุณมันก็ไม่โสดนะนะคะสถานภาพก็ไม่โสด ดังนั้น อันนี้ก็คือเป็นไอเดียให้กับในหลายคนว่า คือหากกรณีที่เราจะจดทะเบียนสมรสที่ไทยหรือว่าที่ต่างประเทศนั้น มันจดกันแค่ครั้งเดียว ไม่จำเป็นที่ต้องจดถึงสองสามครั้งนะคะ ไม่จำเป็นสิทธิ์ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะคะ หากคุณเป็นเมียเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ยังไงสิทธิ์ก็ได้นะคะ โอเค ใครตื่นแล้วแวะมาทักทายได้ค่ะ ค่ะ คุณดอกฟ้านะคะ คุณดาวลุงนะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะวันนี้ วันนี้พิมพ์ทำอะไรนะคะ วันนี้พิมพ์ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ ไก่ตุ๋นแต่ว่าไม่มีมะระ เพื่อนๆบอกว่าเอออยู่ต่างประเทศ <laughs> ขยันทำอาหาร คือหากเราอยู่ต่างประเทศนะ หากเราไม่ทำอาหารเราก็ไม่มีกิน <laughs> ไปซื้ออาหารกินมันก็เบื่อนะ มันก็ไม่ คือมัน มันเบื่อนะ เราจำเป็นที่ต้องหัดทำ YouTube Google มี มีเพียบเลยนะคะ ที่เราทำได้ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะคะว่า คือการทำอาหารที่เนี่ย มันง่าย มันง่ายเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ครบนะคะ อุปกรณ์ครบ <laughs> อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้พิมพ์ ต้มน้ำซุปนะคะ ใส่ไฟแรงไปนิดนะคะ ต้มน้ำซุปรอแล้วนะคะ ควันฟุ้งเลย ควันฟุ้งเลย และเนี่ยมีแต่เป็นน้ำซุป น้ำซุปไก่นะคะ แล้วก็คือเรามี หม้อ หม้อตุ๋นนะคะ นะคะ น่าจะเสร็จละ นะคะ หม้อตุ๋นที่ไว้ตุ๋นน่องไก่นะคะ อันนี้ก็คือพิมพ์รอ รอจนเสร็จแล้วพิมพ์ถึงจะเปิดนะคะ อันนี้ก็คือ มันก็ทำไม่ไม่ยากนะคะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์เยอะ มีอุปกรณ์ <laughs> อำนวยความสะดวกเยอะ มีหม้อตุ๋น หม้อตุ๋นเนี้ยทำได้ไวมากเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็คือกระดูกกระเดี่ยวนะคะ นุ่มเลย แล้วก็มีเครื่องคั้น คั้นน้ำ เรียกว่าอะไรนะ คั้นน้ำส้มนะคะ แล้วก็มี air fryer คืออุปกรณ์ครบมากนะ <laughs> อยู่ต่างประเทศนะคะ คืออะไรที่ที่ประหยัดเวลานะคะ เราก็จะใช้อันนั้นล่ะ ใช้อันนั้นในการดำดำรงชีวิตนะคะ เพราะเวลาที่มาอยู่ต่างประเทศนะ หากเราไปซื้อกับข้าวทานตลอดนะ เราไปซื้อได้นะ ว่ามันไม่ค่อยอร่อย นะคะ ไม่ค่อยอร่อยสู้เราทำเอง สู้เราทำเองดีกว่านะคะ วันนี้ไป ไปฉีดวัคซีนมารู้สึกสงอกสงแงกมากเลยนะคะ booster วัคซีนมา เอามาเล่าสู่กันฟังจ้าคุณกัญญาพัฒน์นะคะ คือ เราเล่นเว็บเดทนะไม่ผิดนะคะ ที่เราจะคุยผู้ชายหลายคนไม่ผิด เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าชาตินี้ชีวิตนี้คุณจะได้เจอผู้ชายในชีวิตจริงหรือเปล่า บางคนเขาก็แจกความหวังกับคุณเรื่อยไปนะ อย่างพิมพ์เล่าให้ฟังนะว่า มีเคสที่คุยตั้งสองปี จ้าคุณจุฑาพรคุยตั้งสองปีแล้วผู้ชายก็ plan ที่จะบินมาหา แล้วพอผู้ชายจองตั๋วเครื่องบินจองนู่นจองนี่ออกจากออกจากการกักตัวสิบห้าวัน แล้วผู้ชายบอกว่าผมไม่โสด เสียดายเวลามากเลยสองปีนะคะสองปีนะคะ อ๋อคุณพี่โสภานะคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่โสภานะคะ จ้าคุณกัญญาพัฒน์พี่โสภาเนี่ยใช่ที่อยู่เชียงใหม่ไหมคะ จำได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะนะคะ คือเราไม่รู้หรอกว่าชาตินี้ชีวิตนี้เราจะได้เจอกันไหมนะคะ ดังนั้นพิมพ์จะบอกว่า คุณก็คุยไปนะคะ แต่อย่าไปโฟกัสหรือว่าไปทุ่มเทมาก เราดูเขาเขาดูเรานะ คนเราหากมันยังไม่เจอกันในชีวิตจริงมันพูดยากนะว่ามันจะคลิกไม่คลิกนะคะ มันพูดยากมาก เพราะไม่อย่างนั้นนะ คือ คือบางคน คุยออนไลน์อาจจะโอเคนะ แต่มาเจอในชีวิตจริงก็มันไม่โอเค จ้าคุณจำปีนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณกัญญาพัฒน์ คือมาเจอกันในชีวิตจริงมันไม่โอเคก็มีเยอะ พิมพ์เคยไปเดทนะ บางคนนะ พิมพ์กินกาแฟไม่จะไม่หมดนะเพราะรู้สึกอึดอัดเขาก็ไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขา <laughs> อ๋อ พี่แดงอยู่พิษณุโลกใช่ไหมคะ นะคะ ก็คือ อ๋อ พี่แดงเหรอคะ พี่แดงทำไมไวแท้นะคะ ไปเจอแล้วเหรอคะทำไมไว <laughs> ที่ที่ที่ให้เขียนอ่าที่เขียนให้ล่าสุดตอนตอนเที่ยงคืนตอนตีหนึ่งนั้นใช่ไหมที่เขียนโปรไฟล์ตอนตีหนึ่งใช่ไหม <laughs> นะคะ เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปเจอกันแล้วมันจะคลิกไหม คือบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบเรานะ ไม่ใช่ว่าเราไปเดททุกคนแล้วเราเขาจะชอบเรานะ ไม่ใช่นะนะคะ ไม่ใช่มันต้องได้เจอกันในชีวิตจริง ไปเดทแล้วมันไม่ชอบไม่ชอบกันก็มีเยอะนะนะคะ พิมเคยไปเดทนะบางคนนะ เจ้าคุณนุชไปเดทแล้วบางคนก็บอกโอ้ยไม่ไหวนะ ทำยังไงฉันจะออกไปจากตรงจุดตรงนี้ได้ได้เร็วที่สุด <laughs> แบบเรา เราแบบไม่ชอบหน้าเขาเขาก็ไม่ชอบหน้าเรา <laughs> นะ ต่างคนต่างไม่ชอบหน้ากันและกัน มันก็มันมันจริงๆนะเวลาที่เราไปเวลาคุยน่ะมันอาจจะรู้สึกอุ้ย นี่นะ อะไรนะคนของใจอะไรต่างๆแต่พอไปเจอแล้วมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ก็มีเยอะนะ เรื่องจริงไม่ได้โกหกเลยล่ะเรื่องจริง คนก็บอกว่าเฮ้ยพูดจริงเปล่า พูดจริงเลยนะคะ พูดจริงไม่อิงนิยายเลยนะคะ บางคนเราไม่ได้ชอบเขาเขาก็ไม่ชอบหน้าเรานะคะ ตอนคุยอ่ะมันโอเคอยู่นะ ตอนคุยอ่ะแต่พอมาเจอกันในชีวิตจริงน่ะบางคนแต่งตัวซกมกอะไรต่างๆเราก็เฮ้ยไม่ไหวอ่ะเลยไปเดินกับผู้ชายแบบนี้แล้วเราแต่งตัวสวยขนาดนี้อะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงเลยล่ะ ใครอยู่แวะมาทักทายได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์มาให้ดูนะเนี่ย ตุ๋นไก่สามสิบนาทีได้เรื่องเลย นี่ค่ะ ตุ๋นสามสิบนาที ตุ๋นในหม้อแรงดัน มาอยู่นี่นะคะ พิมพ์โชคดีที่ตรงหนึ่งนะ ตรงที่ สามีชอบกินอาหารไทย คือบางคนสามีเขาไม่กิน เขาไม่กินอาหารไทย แล้วเขาก็ไม่ให้เมียเขาทำอาหารไทยนะ นะคะ ถามว่างานเข้าไหมก็งานเข้าอยู่นะ <laughs> แฟนพิมพ์เคยอยู่ไทยนะ เคยอยู่ไทยมาก่อน เขาไปทำงานที่ไทยนะคะ เป็นอาจารย์สอนที่ไทยอยู่ สองปีนั่นแหละถึงเป็นสาเหตุให้ได้เจอกัน บางคนก็บอกว่าเฮ้ยฝรั่งที่ไทยเราคบเราคุยได้ไหม มันต้องดูเป็นคนๆนะ บางคนน่ะเขาก็ดี บางคนเขาก็ไม่ คือบางคนมันก็เอาเปรียบผู้หญิงอะ มันคิดว่าผู้หญิงไทยมองหาฝรั่งอะไรเงี้ย มันก็เปรียบเราก็มีเยอะนะ ต้องระวัง ต้องดูเป็นเคสเคสนะคะ เคสกรณีศึกษาเลยล่ะ ตุรกีเป็นแขกขาวนะ เนี่ยค่ะ หม้อ มาเป็นหม้อๆเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พี่แดง เออว่าจะทักพี่แดงทักมาหน่อยว่าจะดูของ handmade ที่พี่แดงทำดูซิเผื่อได้เอามาขายที่อเมริกา นี่ค่ะกำลังตุน ตุรกีน่ะ เป็นประเทศแขกขาวนะ ชอบแขกขาวไหมล่ะ นะคะ ตุรกีเป็นแขกขาวนะคะ แขกขาวก็คือเป็นกลุ่ม ก็มีผู้หญิงไทยที่ไปอยู่ตุรกีกันก็เยอะนะนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วพิมพ์ไม่ชอบแขกขาวอ่ะ ก็แล้วแต่เรานะ ตุรกีอยู่ทางตะวันออกกลางนะ อิตาลีอยู่ทางโซนยุโรปนะคะ ก็มีหลายคนนะที่เป็นสะใภ้อิตาลีนะคะ ที่เขาทำช่อง YouTube มีหนึ่งในนั้นก็คือพี่ลำดวน พี่ลำดวน ไม่รู้ว่าแกทำอยู่หรือเปล่านะ คนศรีสะเกษนะคะ แกก็อยู่อิตาลี หากให้พิมพ์เลือกนะ พิมพ์เลือกไปทางโซนยุโรปนะ แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ ว่าเราชอบคนไหน หลักๆแล้วอ่ะ กินเบ็ด <laughs> หลักๆแล้วก็อยู่ที่เรา แต่ก็ต้องดูเป็นคนแบบเคส by เคสนะว่าผู้ชายเป็นยังไงนะคะ มีคนมาถามนะบอกว่าอยากหาฝรั่งจากประเทศลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์กเป็นอีกประเทศหนึ่งที่พิมพ์เชียร์มากนะ ประเทศเขารวย <laughs> ประเทศเขารวย เศรษฐกิจดีนะคะ มีแฟนคลับคนหนึ่งนะเขาบอกว่า ตอนที่เขาเริ่มหาแฟนฝรั่งอ่ะ เป้าหมายของเขาคือประเทศลักเซมเบิร์ก แล้วเขาก็คือค้นหาแต่ประเทศนี้เลยนะ แล้วเขาก็เจอนะนะคะ แล้วเขาก็เจอแล้วเขาก็จะย้ายไปอยู่ลักเซมเบิร์กนะ ลักเซมเบิร์กเป็นอีกประเทศหนึ่งที่แบบว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจเขาดีประเทศเขาไม่ใหญ่มากนะคะ ประเทศรวยอยู่นะคะ จ้าคุณหนึ่งนะคะ ประเทศเขารวยอยู่ ประเทศรวยมันก็ต้องไปดูว่าคนรวยหรือเปล่านะ แต่ว่าคือหากประเทศดีนะ ฟังนะ หากประเทศดี เราไปอยู่น่ะ มันก็ดีกับเราตรงที่ว่า เราจะไปทำมาหากิน เราจะไปใช้ชีวิต มันก็จะดีกับเราที่แบบว่าเราไปหา เอ่อ ต่อให้ผู้ชายไม่ดี ยกตัวอย่างผู้ชายไม่ดีนะ มีเหตุให้มีเลิกลากันมา หากกรณีที่เราไปอยู่ประเทศที่ดีนะ เราก็สามารถที่จะมีชีวิตเราต่อทำมาหากินทำงานเลี้ยงตัวเองได้ เพราะไม่มีใครหรอกคุณเชื่อไหมว่าเมียฝรั่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หากกรณีที่เขาไม่แก่ที่แบบเกษียณนะ ไม่แก่ที่แบบเกษียณอายุ หรือว่าสามีเขาตายแล้วเขาไม่ได้เออเลิกลากับสามีแล้วสามีไม่ได้แบ่งทิ้งมรดกไว้ให้เยอะเนี่ย ในหลายคนเขาไม่กลับไทยกันหรอก เขาก็จะใช้ชีวิตที่ต่างประเทศทำมาหากินจนเขาเกษียณเขาถึงกลับมาอยู่ที่ไทย ดังนั้นนะพิมพ์ก็เลยจะให้ไอเดียว่าเวลาที่เราอ่าจะไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเลือกประเทศคุยนะดูด้วยว่าเศรษฐกิจการเมืองประเทศเขาเป็นยังไงนะเพราะหากไปแล้วผู้ชายไม่ดีเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเลิกลากันมา เรายังใช้ชีวิตต่อเราไปได้นะแต่หากประเทศที่แบบอยู่ลำบากแร้นแค้นเนี่ยเราก็ไปต่อยากนะนะคะและอีกอย่างที่ต่างประเทศนะเขาไม่จำกัดอายุการทำงาน ที่ประเทศไทยนะคุณจะเห็นนะคะว่า อายุไม่เกินสามสิบห้าอายุไม่เกินสี่สิบแต่ที่ต่างประเทศไม่ใช่ต่อให้คุณแก่ง้ำเหงือกนะคะแก่มากนะคะแต่คุณก็ยังมีแรงทำงานให้กับเขาเขาก็ยังจ้างคุณที่อเมริกานะมีพยาบาลคนหนึ่งเกษียณอายุตอนเก้าสิบห้าปีเก้าสิบห้านะฟังไม่ผิดนะคะเก้าแล้วก็ห้า <laughs> บางคนบอกว่าฝรั่งเขาเกษียณอายุเท่าไหร่มันแล้วแต่คนนะเพราะอย่างอ่ะพี่ชายแฟนเขาเกษียณอายุตอนเขาอายุสี่สิบสองปีแล้วถามว่าแล้วชีวิตหลังจากนั้นล่ะเขาทำงานเขาก็ทำนะคะเขาก็ทำเพราะในหลายคนเขาก็คือไม่ได้อยากอยู่บ้านเฉยๆไหนไม่อยากกินเงินเกษียณไม่เท่าไหร่เขาก็ยังมีแรงมีอะไรเขาก็ทำทำอย่างอื่นนะคะทำอย่างอื่นที่เขาชอบดังนั้นนะพิมพ์ก็เลยจะบอกว่าเราก็ดูดูประเทศนะคะดูดูประเทศว่าเราจะไปทำมาหากินอะไรนะนะคะเราต้องจินตนาการภาพเราด้วยนะเหมือนอย่างบางคนเราจะย้ายไปอยู่กับสามีย้ายไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศเราก็ไปก่อนที่เราจะย้ายไปก็ไปดูบ้านเมืองเขาว่าเขาทำมาหากินอะไรเราไปแล้วเราจะไปอยู่ยังไงนะนะคะทำมาหากินอะไรอันนี้คือสำคัญมากที่เราจะรู้นะอืมอร่อยใส่อันนี้ไปด้วยนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำกระเทียมดองนะคะน้ำกระเทียมดองสำหรับทำอ่าไก่ไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะสามีพิมพ์ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเขาอยู่ที่ไทยเขาเอ่อไม่ค่อยได้กินนะจนมาคบกันมันรู้จักกันเขาถึงเขาถึงกล้ากินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเขากลัวเขากลัวท้องเขาเสีย นะคะ อย่างที่บอกนะคนฝรั่งอยู่ที่ไทยเราก็เลือกดูส่วนบางคนนะนะคะเขาจะมีเมีย บางคนมันมีเมียแล้วต้องระวังเวลาที่เข้ามาคุยกับผู้หญิงนะ จะรีบรวบหัวรวบหางผู้หญิงว่าเออเป็นแฟนขอเป็นแฟนไวๆแล้วก็จะหลอกกินตับคุณนะพวกนี้มันมีเยอะนะนะคะแล้วบางทีก็เมียเขาก็คือระแคะระคายก็คือเราจะ ซวยซวยไปด้วยนะคะซวยไปด้วย หากเมียเขาฟ้องเขาอะไรขึ้นมา ต่อให้เราไม่มีเงินเสียค่าฟ้องกับเขาแต่ว่าหากมันเป็นคดีความกันหรือว่า อะไรต่างๆแล้วมันขึ้นลงขึ้นศาลนะเวลาที่ไปปั๊มไปปริ้นใบบันทึก ประวัตินะเพราะว่า เมียฝรั่งทุกคนเลยล่ะที่มาอยู่ต่างประเทศต้องทำใบบันทึกประวัติคือเราจะดูว่าตั้งแต่เกิดจนณปัจจุบันนะเราเคยมีคดีทำความชั่วอะไรมาบ้างในชีวิตนะ <laughs> มันก็จะขึ้นมานะคะพิมก็ อย่าอย่าก็เลยจะบอกว่าเลี่ยงเลี่ยงก็เลี่ยงไปนะคะอย่าไปยุ่งกับพวกที่อ่ามีเมียมีอะไรนะ ถูกเขาฟ้องมามันก็มีคดีอะไรต่างๆมันก็จะไม่สวยสักเท่าไหร่ต่อให้เราไม่มีเงินไปเสียก็ตามนะจ้าคุณรอนะคะ อ่ามีใครเข้าไปเล่นเว็บที่พิมพ์แนะนำมีพี่คนหนึ่งนะบอกว่า ได้ lifetime Badoo มา Badoo เป็นอีกเว็บทำไมพิมพ์ถึงเชียร์ Badoo Badoo พิมพ์ไม่เคยพิมพ์เคยเล่นนะ Badoo เคยเล่นแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสมาก Badoo เป็นอีกเว็บที่น่าเล่นเพราะอะไรเพราะ scammer มันจะน้อยน้อยเพราะ หนึ่งคุณต้องยืนยัน อีเมลสองยืนยันเบอร์โทรสามยืนยันภาพหน้าจอที่แบบว่าถ่ายถ่ายผ่านกล้องมาบางคนก็บอกว่าเข้าไปแล้วมีแต่ มีแต่คนไทย Badoo ใช้ทฤษฎีเหมือนกับ Tinder คือเราสามารถที่จะไปเปลี่ยน location เพื่อที่เราจะไปคุยกับผู้ชายต่างประเทศนะคะดังนั้นเราอยากไม่อยากเจอคนไทยเราก็ไม่ต้องไปปักที่ประเทศไทยเราต้องไปเปลี่ยน location ที่ประเทศอื่นนะคะตอนนี้ นอกจาก Tinder แล้ว OkCupid เขาก็เราสามารถที่จะเปลี่ยน location ได้เพราะอะไรทำไมถึงรู้เพราะพิมพ์ลองแล้ว พิมพ์ไปเปลี่ยน location ไปลงที่นิวซีแลนด์พิมพ์อยู่อเมริกานะนะคะแล้ววันหนึ่งพิมพ์ก็ไปปักที่นู่นนะคะปักที่นิวยอร์กปักที่นู่นก็คือมันปักได้มันเปลี่ยน location ได้ดังนั้นบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราอยู่กทมแล้วทำไมเราถึงอยากที่จะไปปักที่นู่นที่นี่อะไรต่างๆเราก็เหมือนกับว่าเราไม่ เรียกว่าอะไรนะไม่จริงใจหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะก็คือเราสามารถที่จะสามารถที่จะไปปัก location เพื่อที่จะให้เขาส่ง match คนที่อยู่ในละแวกนั้นส่งมาให้เรานะ อันนี้ก็เป็นไอเดีย Badoo ใช้เหมือนกับ Tinder Tinder ทำเหมือนกับ OkCupid เพราะว่า Tinder กับอ่า OkCupid นั้นบริษัทเจ้าของเดียวกัน ในกลุ่มเครือ แมท ดอท คอม นะคะเขาเป็นเครือเดียวกันดังนั้นแนะนำเพื่อนๆนะว่าเข้าไปแล้วก็กรุณาไปเปลี่ยน location เพื่อเรานั้นจะได้ไป อ่าไป ปัดปักหนุ่มๆแถวนั้นนะคะ นี้ทำใส่ ซื้อไอ้นี่มานะคะเรียกว่าอะไรนะ ถั่วงอกอู้คิดไม่ออก <laughs> คือบางคนก็บอกว่า เฮ้ยดัดจริตหรือเปล่าที่เวลาที่คนไทยมาอยู่ที่ต่างประเทศนานๆแล้ว กลับบ้านไปเลยว่าพูดไทยคำฝรั่งคำเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ค่อยได้ใช้มันก็ลืม จำได้ว่าตอนที่พิมพ์อ่ามาอยู่อเมริกาได้สองปีพิมพ์กลับไทยไป แล้วพิมพ์ไปยืนเอออยู่ที่เซเว่น ยืนเออเพราะว่าไม่รู้ จำคำศัพท์จำคำพูดไม่ได้ว่าคำนั้นเขาเรียกว่าอะไรก็ยืนอยู่นั่นละยืนนึกคือนึกไม่ออกมันนึกไม่ออกเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ คือ พิมพ์เป็นคนอีสานคือเวลาที่พิมพ์คุยกับแม่พิมพ์ก็จะคุยภาษาอีสาน พอพิมพ์อยู่ที่บ้านพิมพ์ก็คุยภาษาอังกฤษ แล้วเพื่อนคนไทยพิมพ์ก็พิมพ์คุยไม่เคยโทรศัพท์คุยกันดังนั้นการที่จะพูดไทยอะไรทั้งหมดนี้มันมันไม่ค่อยได้พูดพอมันไม่ค่อยได้พูดแล้วมันก็จะลืมนะคะก็จะไลฟ์คุยกับเพื่อนๆบ้างนะคะที่นี่อย่างอย่างตอนนี้นะคะมันก็จะช่วยได้บ้างแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะมันก็ลืมมันก็มีลืม <laughs> มันก็มีลืมเพราะไม่ค่อยได้ใช้นะคะไม่ค่อยได้ใช้โอ้ยหน้าตาดีนะคะเนี่ยเอาให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวหนูน้อยมา เข้าไปเดินเล่นกับพ่อเขา อ่า หน้าตาดีไหมคะเพื่อนๆเป็นหม้อๆเลยนะคะทำน้ำซุปเอาไว้ ทำน้ำซุปเอาไว้แล้วก็จะใส่ใน freezer ไว้ที่อเมริกานะตั้งแต่มาอยู่มาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะ ต้องปรับตัวเป็นกิ้งก่า อยู่ที่ไทยเราทำอาหารกินแค่วันต่อวันนะคะมื้อต่อมื้อแต่ที่ต่างประเทศนะ คือยิ่งมีลูกนะมันเหนื่อย ก็เลยต้องทำอาหารเยอะๆอย่างน้ำซุปเนี่ย จ้าพี่แดงนะคะอย่างน้ำซุปเนี่ยพิมพ์ก็จะทำไว้กินประมาณสามครั้งนะคะ ก็จะใส่ freezer ไว้นี่ก็คือตุนแล้วนะนะคะตุนแล้ว พิมพ์ไม่ได้ใส่อันเนี้ยเรียกว่าไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำตอนตุน ก็ตุนในหม้อแรงดันนะคะอันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ อันนี้ก็ พร้อมแล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะคะก็ไปแล้วนะคะก็เป็นไอเดียนะว่าอย่าไป หากคุณยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์กับผู้ใดนะคะฝรั่งคนไหนก็ตามนะอย่าไปรับฝรั่งขึ้นมา อย่าไปรับเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวเรานะคะอย่าไปโพสต์รูปเขารูปอะไรต่างๆนะคะเราเก็บไว้เป็นความลับเราจะโพสต์ก็ต่อเมื่อได้แต่งงานกันนะคะโพสต์รูปเลยนะคะแต่หากยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ชัวร์ในความสัมพันธ์อย่าเพิ่งไปอันนี้นะคะอย่าเพิ่งไปเปิดเผยมากนะคะอย่าเพิ่งไปเปิดเผย และอย่างการรับฝรั่งเข้ามาทาง Facebook ก็ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำจะไปโพสต์รูปโพสต์อะไรเขาต่างๆนะคะก็ต้อง คิดให้ดีๆนะคะคิดให้ดีๆจ้าคุณจุฑาพรนะคะวันนี้ก็ เจอกันแค่นี้นะคะเอ่อตอนเย็นนะจะได้มาเจอกันอีกนะคะ นะคะวันนี้ก็ อ่าไปค่ะสวัสดีค่ะ